เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง อ่ะสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนครับสำหรับวันนี้ครับครูเอ็มครับจะมาสอนนะครับสุขศึกษาป .หก นะครับให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับวันนี้ครับโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยนะครับเราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าโรคติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยเนี่ยมันมีโรคอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยมันมีโรคที่เยอะมากเลยครับที่สำคัญและเป็นโรคที่ติดต่อแต่ครูเนี่ยก็จะยกนะครับยกตัวอย่างโรคที่สำคัญสำคัญมานะครับเพื่อให้เราเนี่ยทำความเข้าใจรู้จักมันแล้วก็จะได้ป้องกันมันถูกนะครับสำหรับโรคนะครับที่ติดต่อที่สำคัญในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีโรคอะไรบ้างอ่ะไปดูกันนะครับ มาดูก่อนนะครับโรคแรกเลยคือโรค ไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่นั่นเองโรคไข้หวัดและไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงรู้ไหมก็คือโรคนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะมีอาการตัวร้อนนะครับอาการตัวร้อนปวดศีรษะ มีน้ำมูกไอจามและอาจมีอาการอ่อนเพลียร่วมด้วยซึ่งมีการระบาดมากที่สุดเนี่ยในช่วงฤดูฝนและฤดูหนาวนั่นเองจริงๆโรคไข้หวัดก็คือเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะถ้าเราไม่ดูแลไม่ป้องกันตัวเองเนี่ยเราก็จะเป็นโรคไข้หวัดเนี่ยได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นวิธีป้องกันการดูแลก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะครับพักผ่อนให้เพียงพอ อ่าแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยตรงนี้ก็จะช่วยเราให้เราเนี่ยห่างไกลจากโรคไข้หวัดได้นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปที่โรคที่สองก็เป็นโรคยอดฮิตเหมือนกัน ซึ่งเกิดขึ้นได้กับทุกคนเช่นเดียวกันนะครับก็คือโรคไข้เลือดออกนั่นเองเป็นโรคยังไงเนี่ยไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากยุงครับเป็นพาหะในการนำเชื้อนะครับมาแพร่โดยโรคนี้เนี่ยผู้ป่วยเนี่ยจะมีการไข้สูงมากๆนะก็คือ สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห สามสิบเก้าถึงสี่สิบ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ร้อนมากเลยนะจริงๆนะครับก็คือ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราเนี่ยถ้าเราเป็นใช่ไหมเราจะมีเลือดครับมีเลือดออกเป็นจุดสีแดงตามตัวนะ ซึ่งบางคนอาจจะมีอาการปวดท้องและเสี่ยงต่อการช็อกได้โดยวิธีที่ช่วยป้องกันไข้เลือดออกได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือการกำจัดลูกน้ำยุงลายให้หมดไป กำจัดลูกน้ำยุงลายให้หมดไปเช่นอะไรอาจจะใส่ไซอาเบตลงไปในอะไรครับในพวกน้ำที่มันมีการขังตัวหรือถ้าเป็นน้ำพวกนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้ที่มันอยู่ในกระป๋องอยู่ในขวดอะไรก็แล้วแต่นะเราก็เททิ้งไปซะเลยนะก็จะได้ยุงมันจะได้ไม่มาเพาะพันธุ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วโรคไข้เลือดออกก็น่ากลัวมากๆเพราะฉะนั้นเราก็ควร ไม่อ่าควรที่จะดูแลนะครับควรที่จะดูแลตัวเองไม่ให้เราเนี่ยโดนยุงกัดยุงกัดก็คือยุงลายอ่ะยุงลายมันจะกัดตอนกลางวันนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโรคด้วยนะครับต่อไปโรคที่สามครับโรคมือเท้าปาก โรคมือเท้าปากมันเป็นยังไง ก็คือเป็นโรคที่ติดต่อสร้างความทรมานได้มากๆเลยส่วนใหญ่จะพบในเด็กทารกและเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าปีเพราะยังยังทำไมครับมีภูมิต้านทานเนี่ยต่ำจึงเกิดการติดต่อของโรคได้ง่ายใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยโรคการติดต่อเนี่ยมันเกิดจากจากนี้ครับดูที่รูปเลยไอจาม กินอาหารหรือสัมผัสสิ่งของร่วมกันเช่นกินอาหารเนี่ยเราก็ต้องใช้ช้อนกลางใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเราไปใช้ช้อนช้อนอันเดียวกันอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการติดมากไอจามเช่นแบบไม่ใส่แมสอย่างเงี้ยไอใส่กันจามใส่กันหรือคุยคุยกันแบบใกล้ๆไประยะประชิดเลยอ่ะอย่างเงี้ยนั่นก็คือเสี่ยงต่อการติดต่อมากๆเลยอาการของมันก็คือมีไข้ครับเบื่ออาหารมีผื่นแดงในช่องปากกระพุ้งแก้มลิ้นเหงือกผื่นแดงหรือตุ่มใสเนี่ยตามร่างกายโดยเฉพาะบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าเขาก็เลยตั้งชื่อโรคนี้ว่ามือเท้าปากนั่นเองก็คือมันจะมีแผลที่ปากมีแผลที่มือแล้วก็มีแผลที่เท้าโอเคนะครับตรงนี้ช่วยกันป้องกันดูแลก็คือถ้าเราเป็นก็ให้เราเนี่ยใส่แมสแล้วก็ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ไปหาหมอนะครับหมอเขาก็จะมีวิธีการรักษาดูแลป้องกันเราและที่สำคัญอย่าใช้ของร่วมกับคนอื่นป้องกันใส่แมสให้ดีนะครับ ต่อไปโรคที่สี่ครับอหิวาตกโรคนะครับอหิวาตกโรคนะครับโรคติดต่อที่มีแมลงวันเป็นตัวพาหะไอแมลงวันตัวนี้เนี่ยมันเป็นพาหะนะโดยจะมีอาการปวดท้องและท้องเสียวันละหลายๆครั้งเลยนี่ก็คืออาการของมันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะหายไปเป็นปกติภายใน หนึ่งถึงสอง วันจริงๆแล้ว หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยอหิวาตกโรคเนี่ยมันก็จะหายเองได้ก็คือมีแมลงวันเนี่ยเป็นตัวพาหะขึ้นมาเช่นเราจะกินรับประทานอาหารนะไอแมลงวันตัวนี้เนี่ยมันไปเอาพาหะมาใช่ไหมมันไปเอาโรคมาแล้วมันก็มาตอมมาแหละตอมอาหารที่เรากินเนี่ยแล้วเราก็กินอาหารเข้าไปมันก็เลยทำให้เราเหมือนว่าได้รับสารอาหารที่ที่เป็นพิษเข้ามาใช่ไหมแต่ว่า คนบางคนเนี่ยถ้ามีภูมิต้านทานดีเนี่ย หนึ่งถึงสอง วันก็จะหายได้แต่บางคนหูภูมิต้านทานไม่ดีใช่ไหมมีอาการรุนแรงมากเลยเนี่ยมีอาการรุนแรงผู้ป่วยเนี่ย อาจจะถ่ายอุจจาระก็คือถ่ายเหลวแบบเหมือนน้ำซาวข้าวแล้วมีกลิ่นเหม็นคาวด้วยใช่ไหมนั่นก็คือแบบไม่ไหวแล้วเนี่ยมีการอาเจียนด้วยแสดงว่ามีแบบ ติดเชื้ออย่างหนักเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบหาหมอนะครับถ้าไม่รีบหาหมอเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการเสียน้ำในร่างกายมากเกินไปเสียมากๆเนี่ยอาจจะเกิดการเสียชีวิตได้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอหิวาตกโรคก่อนที่เราจะดูแลป้องกันตัวเองก็คือต้องกินอาหารที่สุกและอาหารที่สะอาดนะครับเพราะฉะนั้น ไม่อยากเป็นโรคนี้ก็ทำตามที่บอกนะครับอ่ะต่อไปโรคที่ห้าซึ่งเกิดได้กับทุกคนเช่นเดียวกันนะครับโรคที่ห้าเนี่ยก็คือโรคตาแดงนั่นเองนะครับโรคตาแดงเนี่ยโดยโรคเนี้ยเนี่ยจะมีอาการตาแดงพร้อมกับเจ็บตาระคายเคืองตาซึ่งก็ส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากจึงต้องรีบทำการรักษาอย่างเร่งด่วนไอ้โรคตาแดงเนี่ยมันจะเป็นได้ยังไงเช่นเราอาจจะโดนฝุ่นละอองไปขยี้ตามันก็เลยทำให้เราเจ็บตา ใช่ไหมตาอักเสบตาก็เลยแดงวิธีการป้องกันก็คือเราก็อย่าไปเล่นอะไรที่มันมีฝุ่นเยอะแล้วก็อย่าขยี้ตาถ้าเป็นมากๆก็ต้องหาหมอนะครับหมอเขาก็จะมีเห็นไหมเห็นยาหยอดตาไหมก็รักษาด้วยยาหยอดตาแล้วก็ล้างตาบ่อยๆนะครับก็จะหายจากโรคตาแดงได้นะครับต่อไปโรคที่หกนะครับโรคคอตีบโรคคอตีบเนี่ยมันเป็นโรคที่มีความรุนแรงจนอาจเสียชีวิตได้เลย เนี่ยโรคคอตีบเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยเสียชีวิตได้ซึ่งจะติดต่อผ่านการไอการจามรวมถึงการใช้ภาชนะร่วมกันและพูดคุยในระยะประชิด อ่าระยะประชิดถ้าเราไปคุยกันไปไอกันจามกันเนี่ยเราสามารถที่จะเป็นโรคคอตีบได้ อ่าโรคคอตีบมันก็จะเป็นอยู่ตรงคอเออแค่ไอแค่จามแค่สัมผัสกันเนี่ย ก็สามารถติดกันได้แล้วนะครับ โดยอาการของโรคเนี่ยนะมันจะมีไข้ต่ำๆคล้ายกับไข้หวัดนี่แหละมีอาการเจ็บคอไอแล้วก็เบื่ออาหารตรงนี้ถ้าไม่อยากติดเชื้อโรคตรงนี้นะครับก็อย่า ไปคุยกับใครที่คิดว่าเสี่ยงที่เป็นโรคนะครับเราก็ควรป้องกันตัวเองนะครับโดยการใส่แมสนะโอเคนะครับต่อไปโรคที่เจ็ดโรคยอดฮิตที่ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ณตอนนี้นั่นก็คือโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัสนั่นเองก็คือมีไข้สูงมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานี่ก็คืออาการนะครับมีไอมีเสมหะเจ็บคอนานติดต่อกันเนี่ยมากกว่าสี่วัน บางรายอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสีย หายใจลำบากมีไอร่วมด้วยบางรายเนี่ยรุนแรงถึงขั้นปอดอักเสบหรือปอดบวมเลยนะปวดเมื่อยตามตัวทานอาหารไม่ค่อยได้ใช่ไหมเพิ่มเติมให้อีกเช่นลิ้นไม่ได้อะไร ไม่รับรสอ่าไม่รับรสและแล้วก็อะไรอีกครับ จมูก ไม่ได้กลิ่น อ่านี่อันนี้ก็คือต้องพึงระวังไว้แล้วนะแล้วถ้าเราเนี่ยไปสัมผัสกับผู้ป่วยมาหรือคิดว่าเสี่ยงแน่ๆเลยเราต้องทำการกักตัว กี่วัน สิบสี่วันนั่นเองนะครับต้องมีการกักตัวสิบสี่วันด้วยนะอ่าไปดูที่ว่าวิธีการดูแลป้องกันเนี่ยของโรคโควิดเนี่ยเราป้องกันยังไงอ่ามาดูครับหนึ่งเลยคืออะไร ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ถ้าเราไปไหนมาไหนมาใช่ไหมเราไปสัมผัสหรืออะไรมาก็แล้วแต่เราต้องล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับนี่คือมาตรการแรกเลยสองคือใส่หน้ากากอนามัยเราจะออกไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ควรใส่หน้ากากอนามัย อ่าเพื่อป้องกันอะไรฝุ่นละอองด้วยเนี่ยอย่างหนึ่งแล้วก็การไอการจามเนี่ยมันจะได้ไม่ไป แพร่กระจายให้กับคนอื่นแล้วเราก็ไม่สามารถรับการแพร่กระจายของคนอื่นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นใส่แมสเพื่อป้องกันนะครับสามครับเว้นระยะห่างสองเมตรนะครับเว้นระยะห่างเราจะได้ไม่ต้องไป ใกล้กับใครเลยเพราะเราเนี่ยไม่สนใจใครใช่ไหมไอคนนั้นวุ่นเป็นยังไงว่าเราเราไม่รู้ไงว่าคนคนนั้นเนี่ยที่เราไปอยู่ด้วยเนี่ยเขามีไหมเขาติดเชื้อโควิดมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็เว้นระยะห่างกับเขาไว้นะครับสี่ครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัดจริงๆแล้วเมื่อกี้ในข้อสามเนี่ยก็บอกอยู่ใช่ไหมว่าห้ามเราเนี่ย ไปไปแบบอยู่ใกล้ๆกันให้ห่างเว้นระยะห่างประมาณสองเมตรซึ่งการหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัดเนี่ยก็สมควรที่จะหลีกเลี่ยงมากๆเช่นการไปตลาดการไปห้างอย่างเงี้ยหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับเกี่ยวกับโรค สำคัญนะครับโรคติดต่อสำคัญในประเทศไทยนี่คือแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำนะครับแล้วก็มาส่งครู ทำใส่ในสมุดนะครับทำใส่ในสมุดตีเส้นให้เรียบร้อยนะป หกแล้วนะปีหน้าเทอมหน้าจะขึ้นม หนึ่งเลยนะครับเราต้องทำงานให้มีระเบียบนะครับ อ่าข้อหนึ่งคือถ้านักเรียนออกจากบ้านนักเรียนต้องปฏิบัติตัวอย่างไรอ่าอันนี้ตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเป็นโควิดอยู่ใช่ป่ะ โควิด สิบเก้า เนี่ยตอนนี้อ่าเราจะทำยังไงดีโควิด สิบเก้า เนี่ยถ้านักเรียนออกจากบ้านนักเรียนต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนักเรียนตอบมาสองถ้าเราสัมผัสพื้นที่เสี่ยงมาเนี่ยควรล้างมือด้วยอะไรนักเรียนก็ตอบมานะครับสามถ้าเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดต้องกักตัวกี่วันนักเรียนก็ตอบมาและก็ส่งที่กลุ่มเหมือนเดิมนะครับการส่งการบ้านครูให้แค่ถึงวันพุธนี้เท่านั้นเพราะนักเรียนส่งช้ามากเลยนักเรียนต้องส่งถึงวันพุธนะครับเพราะบางคนเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ก็เพิ่งมาส่งแต่ ก็ให้ส่งถึงวันพุธแต่ถ้าใครมีปัญหาหรือไม่สามารถที่จะส่งได้สามารถทักบอกได้เลยนะครับเรามีการอารมณ์อร่วยกันได้นะแต่ขอให้ส่งด้วยนะครับแบบฝึกหัดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ